คดีข้อหากบฏในราชอาณาจักร แต่คนที่โดนย้ายไปมีโอกาสยาก ที่จะกลับมานะครับเพราะรอบนี้เป็นการกวาดล้างรูปแบบใหม่ นะครับที่เรียกว่าเฮี้ยนกริบต้องเป็นทหารเสือพระราชาทั้งหมด เพราะในรัฐธรรมนูญพุทธศักราช 2560 พระมหากษัตริย์คือจอมทัพไทย สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ ก็คงจะเป็นเรื่องของเหล่าทัพ นะครับหลังจากที่มีความพยายาม ที่จะแย่งชิงเหล่าทัพนะครับเอาทหารเสือพระราชาไปอยู่ภายใต้อานัตของนักการเมืองซึ่งมี นายทหารบางส่วนฮะ มีพฤติกรรมแล้วก็การกระทำลักษณะดังกล่าวจนเป็น คำสั่งนะครับย้ายทั้งกระบี่เลยทีเดียว
ให้กับนายทหารชั้นนายพลของกองทัพบกนั้นมหากษัตริย์ องค์จอมทัพไทย แห่งพระบรมราชวงศ์จักรี
กำลัง
จะสังทังเส ข้าพระพุทธเจ้า จะรักษา
ที่ผ่านมานะครับมีการแย่งชิง นะครับกำลังทหารโดยเฉพาะกำลังปฏิวัติในพระนครขึ้นตรงกับสำนักพระราชวัง ไปขึ้นตรงกับนักการเมืองฮะ ก่อนหน้านั้นในยุคสุทินคลังแสง นะครับ ก็ไม่ยอมที่จะลงนามในฐานะประธานสภากลาโหม นะครับในการแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการทหาร มีการเรียกผบ.เหล่าทัพไปที่บ้านแต่ผบ.เหล่าทัพไม่ยอมไป นะครับมีความพยายามที่จะให้ภูมิธรรมมีการปรับเปลี่ยนโผของบ้านจันทร์ นะครับแต่ผู้บัญชาการทหารบก ไม่ยอม นะครับก็เลยเป็นที่มา ของความขัดแย้งและสุดท้ายโผของบ้านจันทร์กลายเป็น นะฮะเหล่าบรรดาทหารคอแดงหลายคน จนเป็นที่มาของการย้าย กำลังในพระนครหรือกำลังปฏิวัติทั้งหมด นะครับที่ ไปเกี่ยวข้องกับการเมืองไปเกี่ยวข้องกับบ้านจันทร์สองล่า ออกจากกองทัพบก ไปอยู่กำลังด้านการศึกษาเกือบทั้งหมด นอกจากนี้ทัพบกทัพเรือทัพอากาศก็ลักษณะเดียวกันนะ หนีไปอยู่บ้านจันทร์ นะครับแล้วก็สุดท้ายโดนจับโป๊ะได้ นะจนมีการขู่ นะ เล่นงานลูกชายของผู้บัญชาการทหารบกคนเดิมจนเป็นที่มาลูกชายต้องลาออก จากตำแหน่งในทันที วันนี้ความพร้อม ของกองทัพบกทัพเรือทัพอากาศพร้อมเรียบร้อย ตำรวจ นะครับแน่นอนฮะบิ๊กต่ายก็ต้องเป็น ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติถึงแม้ว่าพลเอกเสรีเตมียเวทจะออกมาขู่ นะครับว่าถ้าไม่ตั้ง บิ๊กต่ายเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็จะฟ้อง นะครับอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตร นะครับยังไงทัพบกทัพเรือทัพอากาศ นะครับเหล่าทัพต้องเป็นทหารเสือของพระราชาเป็นตำรวจของพระราชา สาเหตุเพราะว่า รัฐธรรมนูญพุทธศักราช 2560 เขียนไว้นะครับ ทุกตำแหน่งไม่ว่าจะมี7ตำแหน่งไม่ว่าจะมี9ตำแหน่งในกรรมการสภากลาโหม กรรมการตำรวจ นะครับกรรมการตุลาการกรรมการอัยการ ธนาคารแห่งประเทศไทยที่เป็นกรรมการทั้งหลายเนี่ย จะมีฝ่ายการเมืองได้เพียง1ตำแหน่งเท่านั้นที่เหลือเป็นข้าราชการทั้งหมด จะเข้ามาแทรกแซงกิจการภายในของเหล่าข้าราชการไม่ได้ นะครับ ตอนนี้การถวายสัตย์ปฏิญาณของกองกำลังชุดใหม่ของเหล่าทัพชุดใหม่ ซึ่งโดยเฉพาะกำลังในพระนครเนี่ย เป็นกำลังปฏิวัติทั้งหมด และกำลังปฏิวัติเหล่านี้ขึ้นตรงกับสำนักพระราชวัง นะครับผู้บัญชาการเหล่าทัพเดิมที่เกษียณอายุราชการพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้านะครับให้เป็นองครักษ์ นะฮะประจำพระองค์ รับอีกตำแหน่งหนึ่งยังไม่ได้เกษียณอายุราชการ นะครับเข้าประจำในทันที ซึ่งเป็นระเบียบใหม่ที่เกิดขึ้น นะครับตอนนี้จบหรือยังถึงแม้จะมีความพยายามที่จะบีบเรื่องเรือดำน้ำนะถ้าผ่านเรือดำน้ำตามผ่านโผ ตามที่ บ้านจันทร์ต้องการก็จะผ่านเรือดำน้ำให้ นะแต่ถ้าไม่ผ่านนะฮะก็จะไม่ผ่านเรื่องเรือดำน้ำให้ ก็สรุปผู้บัญชาการกองทัพเรือ ท่านก็ไม่ผ่านท่านก็ไม่สนท่านก็จะเอาโผตามนี้ ต่อมาทั้ง4ท่านทั้ง3ท่านก็รับโปรดเกล้า นะครับเข้าประจำ ราชองครักษ์เลย ราชองครักษ์ทันทีเลย นะครับตอนนี้ถามว่าพร้อมหรือยัง ทัพบกทัพเรือทัพอากาศพร้อมแล้วเหลือเฉพาะตำรวจ นะครับทหารก็ถวายสัตย์ปฏิญาณแล้ว ใครแสดงตัวไปเกี่ยวข้องตำรวจทหาร นะฮะไปเป็นคนของนักการเมืองไปสังกัดพรรคการเมืองไปยุ่งเกี่ยวกับพรรคการเมืองผมเรียนให้ทราบนะฮะเตรียมตัวไว้ให้ดี ไม่ว่าคุณจะเป็นตำรวจไม่ว่าคุณจะเป็นทหารไม่ว่าจะเป็นข้าราชการพลเรือน นะครับเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขเมื่อไหร่ก็ดู เหล่าทัพ3เหล่าทัพที่ผ่านมานะครับที่เคลียร์หน้าตักทั้งหมด นะครับและดับอนาคตของตัวเองโชคดีนะฮะบางคน ไม่โดนคดีข้อหากบฏในราชอาณาจักรแต่คนที่โดนย้ายไปมีโอกาสยาก ที่จะกลับมานะครับเพราะรอบนี้เป็นการกวาดล้างรูปแบบใหม่ นะครับที่เรียกว่าเฮี้ยนกริบต้องเป็นทหารเสือพระราชาทั้งหมด เพราะในรัฐธรรมนูญพุทธศักราช 2560 พระมหากษัตริย์คือจอมทัพไทยขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
ฟ้าคอยห่วงใยแผ่นดินถิ่นฐาน ฟ้ามาประทานฝนโปรยชุ่มช่ำฟ้าผ่าหวานดำพืชผลได้กิน ฟ้าเดินติดดินรักมวลหมู่ชน ฟ้ามีเมตตาห่วงปวงประชา ฟ้าคอยห่วงหาอาทรผู้คน ฟ้าพาผจญผ่านพ้นโพยภัย ฟ้าปันแบ่งไปนำใจเลิศล้น แผ่นดินนี้รัชกาลที่10ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น แผ่นดินนี้รัชกาลที่10ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น